ต่ายชุติมาเผยภาพล่าสุดผอมขาเล็กมากจนน่าเป็นห่วง เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่อยู่ในช่วงรอหย่าสามีค่ะสำหรับต่ายชุติมาหลังจากได้เกิดเรื่องราวศึกแย่งการเลี้ยงลูกนะคะน้องพี่พิมพ์กับสามีทิมพิธาค่ะตอนนี้ก็ได้เคลียร์กันลงตัวแล้วนะคะในเรื่องของการดูแลลูกเป็นที่เรียบร้อยเหลือก็เพียงแต่เรื่องการหย่าเท่านั้นค่ะซึ่งเธอนะคะก็ได้ออกมาเผยว่าในปีนี้ต้องได้หย่าอย่างแน่นอนแต่บทบาทหน้าที่ของการเป็นแม่ยังคงมีให้ลูกเสมอเพราะว่าปัจจุบันนะคะยังคงผลัดเปลี่ยนกับหนุ่มทิมค่ะในการเลี้ยงดูลูกสาวแม้ว่าเธอนั้นจะผ่านเรื่องราวที่กระทบจิตใจมามากค่ะแต่ตอนนี้สาวต่ายก็ move on แล้วนะคะ หวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะแต่ล่าสุดนะคะก็ทำเอาหลายคนนั้นทั้งชื่นชมและก็ อดควรที่จะเป็นห่วงไม่ได้เลยล่ะค่ะหลังจากที่เห็นภาพของสาวต่ายในอินสตาแกรมนะคะที่ได้โพสต์ไว้ขณะที่ไปเดินช้อปปิ้งซื้อของค่ะพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้นะคะว่าหามุมคอนเฟลกไม่ได้ไงซึ่งภายหลังค่ะก็มีบรรดาชาวเน็ตนะคะแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมว่าหุ่นคุณแม่นั้นสวยมากๆค่ะขณะที่ใครๆหลายๆคนนะคะ กลับเป็นห่วงละค่ะเพราะว่าดูเหมือนเธอนั้นจะผอมลงขาเล็กรีบเกือบจะเหมือนหนังหุ้มกระดูกแล้วละค่ะซึ่งเธอนะคะก็ได้ตอบกลับว่าเป็นเพียงมุมการถ่ายภาพเท่านั้นและพยายามใส่เสื้อผ้าชุดใหญ่ๆเท่านั้นเองล่ะค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะก็เพราะว่าบรรดาแฟนคลับนั้นเป็นห่วงสาวต่ายแล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะดูหุ่นดีเกินไปแล้วค่ะบางคนก็เป็นห่วงนะคะกลัวว่าจะผอมเกินไปหรือเปล่าล่ะค่ะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับสาวต่ายแล้วกันนะคะหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ